นี่ พี่ เพีย <laughs> โงยจ้ะ โงย นี่ ปุ้ง <laughs> โงยเลย กลุ่มนี้มาเบิ่งพี่น้อง พี่น้องมาลุ้นกันว่ามันหลายปานใด ข่อยเหลียวมาเห็นเหลืองเออเฮออยู่แหม หลายบ่ เบิ่ง เบิ่ง ลุ้นกัน ป๊าด งามคักงามแน่ ป๊าด ได้แล้ว งามแล้ว ป๊าด ตืด พุ้นน่ะ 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 ซ้ำซาปราบ หูย หูย เย้ แจ็คพอต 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 หูย ฉันตื่นเต้น สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาตอกหมู่นี่บาด งาม งามหลายจ้า ตะขาใหญ่ๆ เด้อบาด พับพุ้นน่ะ เอ้า นี่ ดอกใหญ่สวยมาก ขาอวบๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมานคักหมานแน่ บ่มีถุงสิใส่ละ ตาก็เต็มแล้ว ตาก็เต็ม มึงดอกนี่ โอ้ย นี่บ่เอาดอกมันน้อย สวยเลือกได้จ้ะ อันนี้ เอ้า อันใดทาสกินบ่ต้องเอาเนาะ เพราะเราเก็บ นี่ บ่เอาพี่น้อง ดอกนั้นบ่งาม
ไป
ทาสกินมาเอา
ขึ้นไป ขึ้นไป
พี่ ขึ้นมา ขึ้นมาพี่ งามคักเนี่ย
ไป ขึ้นไป
ไปพี่ เหลือพี่ ตามมาจ้ะ ตามมา ป๊าบ มองนี่
โอ้
ป๊าบ มอง เดี๋ยวเอามองนี่ก่อน นี่ นี่ นี่
ป๊าดโถ
นี่ มึงขาได้เนี่ย ป๊าด พี่น้องเอ๋ย นี่ พี่ เพีย <laughs> โงยจ้ะ โงย นี่ เห็นบ่ เอา เชื้อไว้ เอา ปาดเสื้อไว้ น้องเอ้ย ปิด นี่ เห็นไหม ปิด เอาพี่ ว้าย ล้นตาละหญิง
ถุงก็ล้นจ้ะ
ถุงก็ล้นตา ตาก็ล้น
สิบ่ได้เสื้อหอบบ่บัดนี้
มันสิได้หอบใส่เสื้อบ่บัด อุ๊ย อุ๊ย มาพี่ มาพี่
นี่เด้ นี่เด้
นี่
เอาแต่ดอกใหญ่ๆ
นี่ ดอกนี่ โอ้ย เบิ่งขามันงอ มันงอ มันงุด
เบิ่งดีๆ
ป๊าด ล้นตา
ไป
ไป ตามมาพี่ พี่น้องเอ้ย มีอีกเด้อพี่ ว้าย ข่อยล้นตา ล้นถุง มีหม่องสิใส่แล้ว จักนาที
ไปเรื่อยๆ เก็บเอาอีก
โอเค พี่ มันขา ตรวจ โอ้ย ล้นตาแล้ว ล้นตาของแท้ เงิดคนอยู่นี่บ่เก็บเห็ดพี่น้อง ข่อยเงิดหลาย นี่อยู่ติดบ้านคนเลยเด้ เขาบ่เอาแหม
มา
ฝรั่ง มาพี่ มาพี่ อ้าย
นี่พุ่นข้างหลังเจ้าพุ่นเด้อ ไปอีกพุ่น อันเนี้ย อันเนี้ย
มา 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 มัน เอาบ่ ซูนเดี๋ยวเอาลวด
ไป ปาดโถ
ดอกเดียวพอนี่ มันน้อย
พี่ อันนี้ว่ามันดอกไม้
มันดอกไม้อันนี้ ปุ้น
ป๊า
<laughs> โงยเลย พี่น้องเอ้ย
โงยต่ำ
โงยต่ำโงยตุ่มเลย
กระต่าสิโงยแล้วบัดนี้ บ่มีหม่องใส่ละ
ปิดเสื้อ ปีหน้ามาเอาไหม
ปีนี้ละ
ปีหน้าปีนี้
ป๊าด สวดกระต่าโจโกพี่น้องจ้า
โกพี่น้องจ้า หมานโพดหมานโพ อุ้ย